ไม่ได้สนใจเท่าไรเพราะพวกกู King of Death พวกกูไม่มีวันเชื่อใครอีกได้เพราะพวกกูมัน no one ที่ไม่มีใครยังถึง แล้วความยิ่งใหญ่ของกู ก็ไม่มีใครกล้ามามีเรื่องกับพวกเพราะพวกกู King of Death ใครไม่กล้าไปอย่ายามกู กูจะคายเลือดแล้วไม่ให้เหลือแม้แต่โครงกระดูก Yo King of Death ก็ไม่ต้องสนใจเท่าไรเพราะพวกกู King of Death พวกกูไม่มีวันเชื่อใครอีกได้เพราะพวกกูมัน no one ที่ไม่มีใครยังถึง แล้วความยิ่งใหญ่ของกู ก็ไม่มีใครกล้ามามีเรื่องกับพวกเพราะพวกคือ King of Death ใครไม่กล้าพยายามกู กูจะคายเลือดแล้วไม่ให้เหลือแม้แต่โครงกระดูก Yo King of Death ก็ไม่ต้องสนใจเท่าไรเพราะพวกกู King of Death พวกกูไม่มีวันเชื่อใครอีกได้เพราะพวกกูมัน no